วันนี้มาเรียนตัวการันต์นอกสถานที่ สบายสบายสไตล์ครูแจ๋วแก้วกระจาย สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูพานักเรียนมาเรียนนอกสถานที่ค่ะ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือตัวการันต์นะคะ ก็เลยพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทบคำว่าพิพิธภัณฑ์มีทอนางมณโฑมีตัวการันต์ด้วยใช่ไหมคะ มาชมกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทบนะคะ ให้เราสำนึกรักบ้านเกิดนะคะคำว่าพิพิธภัณฑ์มีตัวการันต์อยู่ด้วยนะคะ คุณครูก็เลยจะพานักเรียนมาเที่ยวชมบรรยากาศที่นี่เลยค่ะ
นี่คือพิพิธภัณฑ์ ของหลวงพ่อทบ วัดช้างเผือกตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือในนามของพระครู วิชิตพัชราจารย์ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้ได้สร้างโดยวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเราจะทำ พิพิธภัณฑ์นี้ให้หลวงปู่ เพื่อจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของท่านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ขอเชิญชมภาพ
พระเกจิอาจารย์ดัง วัดช้างเผือก นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราค่ะ เป็นสถานที่ที่เรามาชมแล้วเกิดความภาคภูมิใจในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ มาชมกันเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อทบนั่นเองนะคะ นี่คือหลวงพ่อทบได้สื่อสารทางพระพุทธศาสนาค่ะ ที่แห่งนี้คือกริ่งธรรมะพระธุดงค์ค่ะ หลวงพ่อทบท่านได้ละสังขารที่วัดช้างเผือกนี่คือวัดช้างเผือกเมื่อสมัยพุทธศักราช 2521 ค่ะ
สภาพแวดล้อมเป็นหมู่บ้านของป่าไม้ อาคารและเสนาสนะต่างๆ มีพระอุโบสถ
สถานที่แห่งนี้คือวัดพระพุทธบาทนะคะ อยู่ชนแดนค่ะอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
409
ในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทบแห่งนี้จะมี หุ่นขี้ผึ้งจำลองรูปหลวงพ่อทบค่ะ และรูปจำลองหลวงพ่อเขียนค่ะ เกจิอาจารย์ดังของจังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนค่ะนี่คือยันนะคะ เป็นประติมากรรมนะคะ ยันมีตอเต่านะคะ มีตอเต่าแล้วมีการันบนตอเต่าค่ะ สถานที่แห่งนี้เจดีค่ะ เจดีมีอายุกว่า100 ปีแล้วนะคะคำว่าเจดีมีการันอยู่บนยอยักษ์ค่ะ นี่คือต้นโพนะคะนักเรียนต้นโพ มีการันอยู่บนทอทงค่ะ นักเรียนค่ะด้านหลังของคุณครูนี้คือต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มมีตัวการันอยู่บนลอลิงค่ะ ปาล์มค่ะ นี่คือแอร์ค่ะ เวลาเราร้อนนะคะแอร์ช่วยเราได้มากที่สุดเลยค่ะคำว่าแอร์มีตัวการันอยู่บนรอเรือนั่นเองค่ะ
นี่คือโบสถ์วัดหลวงพ่อทบค่ะ ตัวการันอยู่บนถอถุงค่ะ
เดินทางไปไหนสะดวกสบายโดยรถยนต์ รถยนต์มีตัวการันอยู่บนตอเต่าค่ะ รถยนต์เรียนค่ะนี่คือเถาวัลย์เถาวัลย์มีตัวการันบนยอยักษ์ค่ะ ยานวิทยาศาสตร์คำว่าวิทยาศาสตร์มีตัวการันบนรอเรือ เมืองที่มีความสุขที่สุดเมืองเพชรบูรณ์มีตัวการันบนนอนเนนค่ะ ว่าดึกดำบรรพ์มีตัวการันบนพอพานค่ะ ดึกดำบรรพ์ ว่ามหัศจรรย์ มีตัวการันบนยอยักษ์ค่ะ ไดโนเสาร์เพื่อนของครู มีตัวการันบนรอเรือค่ะ เป็นไงบ้างคะคำที่มีตัวการันไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ